สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของรูเบน ดิอาซมาฝากกันครับ การขาดหายไปของแวงซอง คอมปานี รวมถึงอาการบาดเจ็บของเอเมริก ลาปอร์ตทำให้ทัพเรือใบสีฟ้าต้องประสบปัญหาในเกมรับ แถมในฤดูกาลนี้ยังเสียไปแล้ว 6 ประตู เป็นรองเพียงแค่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ฟูแล่ม ลีดส์ยูไนเต็ด และวูล์ฟแฮมตัน นอกจากนี้การแพ้ต่อเลสเตอร์ซิตี้ถึง 2-5 ทำให้นายใหญ่อย่างเป๊ป กวาดิโอลาต้องพยายามแก้ปัญหารอยรั่วนี้ให้เร็วที่สุด แต่ล่าสุดแฟนๆของทัพเรือใบสีฟ้าไม่ต้องรอนานอีกต่อไป เมื่อทางสโมสรได้เปิดตัวนักเตะใหม่ในตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟไปเป็นที่เรียบร้อย เขาคนนั้นคือรูเบน ดิอาซ ปราการหลังจากสโมสรเบนฟิก้าและทีมชาติโปรตุเกส โดยเจ้าตัวเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา 6 ปี วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขากันครับ รูเบน ดิอาซเกิดเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 1997 ที่เมืองอามาโดราประเทศโปรตุเกส รูเบนมีพี่ชายที่ชื่อว่าอีวาน ดิอาซที่เป็นนักฟุตบอลเช่นกัน และยังเล่นในตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กเหมือนกันอีกด้วย โดยค้าแข้งอยู่กับทีมโอเรนทัลลิสบอน ทีมในระดับลีกา 3 ของโปรตุเกส ในช่วงวัยเด็ก รูเบนมักจะชอบเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ โดยเขาเริ่มเล่นในตำแหน่งกองหน้า แต่ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่และเล่นลูกกลางอากาศได้ดี เขาจึงถูกเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นเป็นปราการหลังตัวกลาง ตอนที่ย้ายเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของเบนฟิก้าตอนอายุ 11 ปี เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในทีมเยาวชน แถมยังยกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว จนทำให้ในเดือนกันยายนของปี 2015 เขาจะถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดบีในวัย 18 ปี ก่อนที่เขาจะช่วยให้ทีมคว้าอันดับที่ 4 ในลีกลีกาโปรหรือลีกสำรอง รวมกับผู้เล่นชื่อดังอย่างชูอัลเฟลิก เจสัน ฟานองเดส และลูก้าโยวิช และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญ เมื่อถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในปี 2017 และกลายเป็นกำลังหลักของทีมได้อย่างรวดเร็ว โดยในซีซั่น 2017-2018 ดิอาซลงช่วยทีมทั้งหมด 30 นัด ทำไปได้ 4 ประตู ขณะที่ในฤดูกาลต่อมา เจ้าตัวคือกำลังหลักในการพาทีมถลิงบัลลังก์แชมป์ลีกของโปรตุเกส และยังเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยอีกหนึ่งรายการ ลงสนามช่วยทีมในทุกรายการไปกว่า 55 นัด ทำไปได้ 5 ประตู แถมในฤดูกาลล่าสุด เจ้าตัวยังคงเป็นกำลังสำคัญ ลงสนามในทุกรายการไปกว่า 49 นัด ทำไปได้ 3 ประตู พาทีมจบด้วยการเป็นรองแชมป์ลีก จนทำให้ฟอร์มไปเข้าตาของโค้ชฝีมือดีอย่างเป๊ป กวาดิโอลา ที่กำลังมองหาเซ็นเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่ และจัดการดึงเขาเข้ามาร่วมทัพ โดยค่าตัว 68 ล้านยูโร นับเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดอันดับ 2 ของทีม ต่อจากโรดิโก มิดฟิลด์ทีมชาติสเปน ที่ย้ายมาเมื่อปีที่แล้ว โดยค่าตัว 70 ล้านยูโร รูเบน ดิอาซได้เปิดใจหลังย้ายมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าว่า การย้ายมาอยู่กับสโมสรอย่าง manchester city ถือเป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ ซึ่งความสำเร็จของสโมสรก็บ่งบอกชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเรือใบสีฟ้าของความยิ่งใหญ่บนเกาะอังกฤษในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และยังมีฟุตบอลเกมรุกที่เป็นเครื่องหมายการค้า ซึ่งเข้ากับแนวทางการเล่นของเขาได้เป็นอย่างดี การย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นการสลับขั้วกับนิโคลัส โอตาเมนดีกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาที่ไปอยู่กับเบนฟิก้าแทน โดยค่าตัว 15 ล้านยูโร ทำให้รูเบน ดิอาซกลายเป็นสมาชิกคนที่ 3 ของทัพเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเฟราน ตอเรส กับนาธาน อาเก ขณะที่ในระดับทีมชาติ เซ็นเตอร์ฮาล์ฟวัย 23 ปี ติดทีมชาติโปรตุเกสมาแล้วทุกรุ่น ไล่ตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี และยังเป็นกัปตันทีมของรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ในรายการชิงแชมป์ยุโรปเมื่อปี 2016 ต่อด้วยการเป็นกำลังหลักในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในศึกชิงแชมป์โลกในปี 2017 ส่วนในนามทีมชาติชุดใหญ่นั้น ดาวเตะเจ้าของความสูง 186 เซนติเมตร ถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ในปี 2018 ลงรับใช้ทีมไปแล้วกว่า 19 นัด และยังอยู่ในทีมชุดแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกประจำฤดูกาล 2018 ถึง 2019 อีกด้วย การได้ย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษครั้งนี้ เจ้าตัวมองว่าเป็นโชคดีที่เขาได้ย้ายมาร่วมทีมที่มีแนวทางการเล่นและเคมีที่ตรงกัน ส่วนผลงานจะออกมาดีแค่ไหนนั้น เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอคงได้เห็นฟอร์มกันอย่างแน่นอน